สวัสดีครับอิ๋ว Channel คลิปนี้ก็ส่งกำลังใจให้พี่น้องคนไทยของเราที่อยู่ทางภาคใต้นะครับ บ่ว่าสิเป็นจังหวัด นราธิวาสสงขลายะลา ตอนนี้ก็เจอปัญหาน้ำท่วมนะครับ พี่น้อง น้ำ ของนราธิวาสที่ติดแม่น้ำสุไหงโกลกเพิ่นว่า น้ำขึ้นเร็วนะครับ น้ำขึ้นเร็วมาก ตอนนี้ท่วมก็สิถึงหลังคาแล้วนะครับ ก็ส่งกำลังใจให้พี่น้องชาวใต้ ให้น้ำลงไวๆนะครับ เดี๋ยวนี้การสื่อสารรวดเร็วมาก พี่น้องเพิ่นไล่มาจากตอตอนะครับ ตอนนี้ก็ยังไล่อยู่นะครับ ใน TikTok พี่น้องก็เข้าไป ดูกันได้นะครับ ไปส่งกำลังใจให้พี่น้องของเรา เพิ่นไล่อยู่หลายช่องนะครับ ทางภาคใต้ตอนนี้น้ำ ขึ้นสูงมาก แล้วก็ น้ำไหลเชี่ยว โดยเฉพาะ นราธิวาสนี่หลายกว่าหมู่ เป็นห่วงอย่างหนึ่งคือไฟนะครับ ไฟฟ้าให้ทางการไฟฟ้ารีบตัดนะครับหม้องใดน้ำขึ้นสูง ตัดไปเลยนะครับ น้ำกับไฟบ่ถืกกัน ก็บ่มีหยังหลายนะครับ คลิปนี้ก็ส่งกำลังใจให้พี่น้องชาวใต้น้ำลงไวๆเพราะว่าหลายคนเพิ่นว่า ติดทะเลน้ำสิลงไวนะครับ ถ้าน้ำท่วม
ไปวัดวัวกวนรุ้งอ่ากับจ่ายกับวัดวัวกวนมันต้องรุ้งกับ อ่าเดินไรไปตาดูไร
ข้างก่อนกินข้างเก่งก่อน
อ๋อมีก้าเก่งเออไปไปไปผมบินกันดิไป
ไม่เห็นไม่ไหว
ข้าวไหนก่อนข้าวไหนก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรุ่นเดี๋ยวรุ่นเร็วเลยคุณบ้านนั่น
เออ
เดี๋ยวรุ่น
ไปจ้าจ้าจ้าไปไป
ไปไปไปนะ เอาปักน้ำ ตักก่อน
ปักเครื่องก่อนไปเลยวางอีกถึงยังไม่ถึงดีเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปลิ้นมังก้าเก่ง ก็ก็ตังตังอันนี้นะครับ
สุไหง อำเภอสุไหงโกลกครับพี่ อำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาส ฝากแชร์ด้วยนะครับฝากแชร์ด้วยนะครับพี่ ฝากแชร์ด้วยนะครับ ถึง ถึงอ่า เห็น น้ำยังขึ้นพี่น้ำยังขึ้นฝนก็ตกหนัก ฝนตกหนักด้วย ขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณครับ อันนี้ที่สุไหงโกลกครับพี่ สุไหงโกลก จังหวัดนารานาราธิวาส น้ำขึ้นไปเออน้ำขึ้นเร็ว น้ำขึ้นเร็วครับพี่ น้ำขึ้นเร็ว น้ำขึ้นเร็ว <laughs> เหมือนมี มีสระว่ายน้ำหน้าบ้านพี่ มีสระว่ายน้ำหน้าบ้าน อันนี้ ในบ้านในบ้านครับพี่อันนี้ในบ้าน แป๊บนึงครับพี่จะปิดประตูปิดประตูก่อนครับ
โอ้ banyak ที่ไหนคะที่บุดีค่ะจินแรค่ะที่ไหนคะจินแรค่ะเอออยากได้สึก อยากได้สึก อ่าหมูปลาตัวไงมาตัวเองอ่ะ
สถานีรถไฟ
อ่า อะไรอะไรkita
สถานีรถไฟเดินทางเดิน
สถานีรถไฟเดินได้ไหมคะไม่รู้เหมือนกันค่ะ
เดินทางไม่ได้ เดินเราจะเดินทางกับเรือสัก
เดินทางไม่ได้ค่ะบ้านจินแรนะคะบูดีเส้นทางไปมาลายูบางกอกเอา Ha, pasti aku mak apa dek mang ไปไม่ได้ใช่ไหมอ่ะ Lagi semana aku pergi dengan dengan ya gila. Hmm, pernah tahu nak pergi mah mau main mek ku apa? Berselai ai mah mau. Wih selai kata pakai tamu yo je boh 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 boh.
ช่วยปักหมุดสถาน ที่อ่าเราจะปักหมุดสถานที่ลืมค่ะ ลืมปักหมุดสถานที่
Duk saya ale.
เดี๋ยวดูกระเป๋า
Sehari mek ku ha. Gila nak nak pergi kerja tu hari ni.
น้ำขึ้น
Tak ni ya ta ah uh, mana mana go tu mana apa น้ำยา duk mana น้ำยา
น้ำขึ้น แล้ว
Kau nak ban ya duk dalam duk letong ah ya gi mek atau belengah habis ya tu ha ada pakai hak ni ada pakai tu ada basuh lagi. Ya belengah lagi bah น้ำยา diri. Ha, gi nyapu diri. Lagi hajar hajar ke apa jai. Ikut kamu.
ที่ไหนคะ ที่จินาแรค่ะ
Oh, oh, hati lagi. Tak lah.
จินาแรแถวปารายูบางกอกค่ะ
Ya, lai soal kena ทำไปไม่ได้ผิดถนนเลยเมเมยูเมยูเมยู
จินาแรปารามีแตค่ะ
apa apa nak bukit kelak nu kata je para para meter. Hak hak nak bu
เจเน แรค่ะ
hak nak sana nak hak nak bukit sikit mak yakin ah. Oh, kita juga ada.
แถวเจเนแรค่ะ รอ รถ ได้ค่ะ แต่ว่าได้อีกฝั่งหนึ่งค่ะ จังหวัดยะลาค่ะ อำเภอเมือง ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ยินดีค่ะ อีกฝั่งหนึ่งไม่มีน้ำนะคะ เดินผ่านได้ค่ะ อีกฝั่งหนึ่งไม่มีน้ำค่ะ แค่ฝั่งหนึ่ง
Ambil payung. Play payung. Play payung.
ทางนี้เดินทางได้ปกติค่ะ มาสะดวก
Okey, okey.
เจเนเรเจเนเร
ผักที่ร้านอยู่ในตะกร้าบน บนตู้เย็นแช่แข็งสีสีขาวค่ะ อยู่ร้านข้าว ไม่นะอ่าต้องน้ำให้เลิกก่อนค่ะจะข้ามถนนไม่ได้รถถัง
Moh ya, moh ya.
มันเลย
Eh? Tu เรือยางอะเหรอ Kita pergi duk dak pe pak pak itu mutu tu. Pergi lok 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 ทาง Dok mi mi lok dok ไลฟ์สดนี่ Ko dalam apa? Kok ni lagi ni? Mu segi tak saya dalam. ไม่อยากไป Duk sini di. Eh? Payah mi duk gas rosak.
Hmm, dah bayar.
Hmm. Ayah. Mu dalam. Dok mi takut. Korok. Katuk si peh pi rawage.
Pak rumah dalam tu. Masuk. Kat teh. Oh. Saya saya put tepi pun. ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวเราจะไปมานี่